พี่เบคะ หม่อมฉันคิดว่าถ้าหากว่าขุนพลอารยันรู้เข้า ว่าเราสองคนมาตามเขา เราคงมีโอกาสได้พบหน้าเขา รอสักครู่นะเพคะ เดี๋ยวขุนพลอารยันก็คงจะมาเอง
เฝ้ามา ด้วยว่าเราทั้งสอง เป็นเชื้อพระบรมวงศานุวงศ์ ผิดแผ่นดินผิดที่ ภัยจะเกิดกับเราทั้งสองเมื่อไหร่ก็ไม่แจ้ง อุตส่าห์ด้านด้นมาหาอารยัน น้ำสักแก้ว สักจอกเขาก็ไม่มีต้อนรับเราเลยเลยน้อง
อดทนไปค่ะ หม่อมฉันอดทน หวังว่าวันหนึ่งคุณพลอารยันจะกลับแผ่นดินเรา ถ้าหากว่าเราไม่อดทน เรามากันครึ่งทางแล้ว ทุกอย่างมันจะล่มสลายนะเพคะเจ้าพี่
เป็นเพราะพี่คนเดียวที่ทำให้เจ้ากับหลานลำบากแบบนี้
เสด็จพี่อย่าโทษตัวเองเลยเพคะ อะไรที่มันเกิดไปแล้ว ขอให้มันผ่านไป ณวันนี้ ขอให้เราสองคน มาร่วมแก้ไขปัญหา หม่อมฉันเชื่อว่า อารยันคงเห็นความดีของเจ้าพี่และหม่อมฉัน เจ้าพี่ไม่ต้องคิดมากนะเพคะ
หาสตรีที่ซื่อสัตย์ทำใจ อย่างเจ้าน่ะยากนะ เจ้าคงจะหิวแล้ว
พี่ทัศน์
พี่รู้
แอมแอมอะไรครบเลยนะ
พี่อยู่ตรงนี้นะ
เพคะ
เดี๋ยวพี่จะไปเอาน้ำมาให้ ดูแลตัวเองให้ดีดูแลหลานให้ดีเข้าใจไหม
เพคะเจ้าพี่
ไม่ต้องห่วงนะเพคะรีบไปรีบมานะเพคะผมจะคอยดูแล
ฝากน้องข้าด้วยนะ
เพคะ
ที่นี่ไม่ใช่หงสา ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมานะ
ลุกไม่ รีบไปรีบมานะเพคะ
ไอตัวอะไร
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ลำบากใช่ไหมพี่
ผมฉันไม่ลำบากผมฉันห่วงพระราชโอรส
เดี๋ยวออก
อย่างเดียวเลยองค์หญิงเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจจับ
เดี๋ยวร้องนะ เดี๋ยวจะได้พบหน้าพ่อแล้ว
มาหาอารยัน สวยกว่าฉันเฮ้ยยอมไม่ได้ ไหนดูหน้ามันหน่อยสิมันจะสวยขนาดไหนเชียว
หญิงไม่ต้องห่วงนะเพคะ อีกไม่นานองค์หญิงจะได้เจอ
แน่ลัน
นั่นไงเพคะผมฉันบอกแล้วไม่ต้องห่วง
ทำไมล่ะ
มาแป๊บเดียวที่ส่งคนรับใช้มาเลย มาก็ดีแล้วหล่อนช่วยไปเอาน้ำให้องค์หญิงกับราชโอรสเราหน่อยหิวจะตายอยู่แล้วไปเอามาเร็วๆก็หล่อนไง
ใครใครเขาใช้ เฮ้ยตาต่ำตาต่ำ
เอ้า
รูปร่างสวยๆรูปร่างสูงๆอย่างนี้จะเป็นคนใช้ได้ยังไง
จะรู้ได้ยังไงอยู่ๆก็มีคนเข้ามาฉันก็เป็นคนใช้
อือหื
มาหาใครเหรอคะ
อ เนี่ยน่ะเหรอ สวยกว่าฉันอือหือ
ใครเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ขี้เล
ออกอากาศ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอโทษนะ ไม่ทราบว่ามาสถานที่เนี้ย คุณต้องการที่จะพบใคร
ฉันต้องถามเธอมากกว่า ว่าเธอมาที่เนี่ย มาทำไม มาหาใคร ไม่ใช่เธอมาย้อนถามฉัน เพราะฉันเป็นเจ้าของสถานที่
ถ้าอย่างนั้นแล้ว
ทุเล่
ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าฉันเองมีนามว่าฟ้าอุมา ที่มาที่นี่ ต้องการที่จะมาพบกับขุนพลอารยันค่ะ
มีธุระอะไรไม่ทราบ
บอกไปเลยเพคะ
คือว่า
เป็นอะไรกับขุนพลอารยันทำไมต้องมาหา มาทำไมมาจากไหนบอกมาสิ
ฉันเองฟ้าอุมาผู้นี้ เป็นเมียของพี่ขุนพลอารยัน แล้วเด็กที่อยู่ในอ้อมกอดของฉัน ก็คือลูกชาย ของเสด็จพี่อารยัน
เมีย
ใช่
รู้จักไหม พูดได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้พูดเล่น ว่าแต่คุณรู้จักหรือเปล่าคะ
มาจากไหนนะ
มาจากแผ่นดินหงสา
อ๋อ พอจะเดาออก เมีย นี่ลูก
ใช่จ้ะ
อื้อหือ ฉันจะบอกให้เธอรู้นะ ที่เนี่ยฉันใหญ่ที่สุด ฉันเอง เมียประธานเมียใหญ่เมียเบิ้มของคุณพลอารยัน
อย่าเพิ่งเชื่อนะ อย่าเพิ่งฟังนะเพคะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะพูดโกหกก็ได้อะลองฟังจากปากดีกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะเพคะแต่อย่าอย่าเพิ่งยอมนะ
อีผู้หญิงหน้าด้าน ไร้ยางอาย โห ผู้ชายเขาไม่เอาแล้ว ยังจะหน้าด้านตามเขาอีก กลับไปซะดีกว่า
เอาอย่างนี้นะคะ ในฐานะเราเป็นหัวอกของลูกผู้หญิง เหมือนกัน ฉันเองฟ้าหุมาผู้นี้ ตั้งใจไว้แล้ว บุกน้ำข้ามเขาข้ามทะเลมา
หลงมึง
จากแผ่นดินหงสาวดี ต้องการที่จะมาพบหน้า ขุนพลอารยัน ในเมื่อมาถึงแล้ว ฉันขออนุญาตคุณนาย ขอพบหน้าขุนพลอารยันสักครั้งหนึ่งได้ไหม
และถ้าฉันไม่ให้เจอล่ะ เพราะคนอย่างฉัน พูดไม่มากหรอก พูดคำเดียวว่าฉันไม่ให้เจอ
ไม่ได้นะเพคะไม่ได้ต้องเจอให้ได้อะยอมไม่ได้นะไหนๆมาแล้วอะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้
นี่หรือ อีฟ้าอุมา
ดูแลลูกฉันด้วยนะ
มาจากหงสาวดี เธอคงไม่สด หมดศักดิ์ศรี ผัวจึงได้หนี มาเนี่ย ช่างไม่ละอ ดูหน้าไม่อาย
ใครกันแน่
พอ เจอผู้ชายผัวฉัน จะบอกเขาไว้ ว่าไม่มีวันคงไม่มีการไกลเกลี่ย พอพูดตรงๆเธอคงรู้ตัว ว่าลูกว่าผัวทำไมไม่ติด เขาจึง ได้หนี ไม่ตีสนิทเธอก็ต้องหมดสิทธิ์ยอมเสีย ฉันเหมือนรถใหม่ ใครใครก็เมา อยู่ยี่รถเก่าขาดเกลีย
ร้ายจริงๆ
เล่ หน้าก็จืด ถ้าเสียงดีเหมือนกูเอฟไอห่ามึงอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาถึง ก็มาดัง ชอดชอด
ไม่เคยด่าเลยนะเนี่ยพูดเฉยๆ
เชียวนะไม่ยอดเมียงาม แย่งผัว มาอมทำบมบาม แล้วยัง มาตามไล่เบีย ทำมารยา สาไทย เพื่อให้ผู้ชายเขารัก หลอกให้เขาชม จนจมปลัก เธอไม่กระดักกระเดีย
แต่แล้วมันด่า
เป็นผัวเรา เจ้ายังแย่ง ยังคิดมาแทงข้างหลัง
นึกว่ามันด่าไม่เป็น
นี่เธอ คงเหนื่อยคงรั้น นี่เธอคงเหนื่อยคงรัง เธอคงมาหวัง มัวเมีย นี่อารยัน ผัวเราเขา คง มาเมา กลิ่นเมีย
เป็นอะไร ปากดีนะมึง
ขอเขาห้านาทีไม่ได้เหรอ
เขา ไม่อยากไกลเพราะไม่ต้องการมองยังหน้าเดิน อยู่ได้
แล้วมึงแย่งผัว กูได้
นี่มึงขึ้นกูขึ้นมึงเลยเหรอ
ยังไง กูว่า
ได้เลย
นิสัย มึงเสีย
อย่ามาปากจัด เดี๋ยวกูดัดให้จง อุตสา ปากคมยิ่งกว่าเข็ม
มึงคงตันหา คน แข็ม หัวกูไม่เต็มใจเคีย
กูรู้ได้ยังไง
แม้กูเอาใจ เสียกันถูก จนเรามีลูกด้วยกัน
เห็นไหม
แต่พ่อยอดชูเมื่อคืนอยู่กับฉัน เรายังหวานมันมั่วเมีย <laughs> มึงมันของเก่าแล้วอีทุเลศ
อย่าไปฟังนะคะ อย่าไปฟังมันได้นี่มันบ้า
เบื่อนักอยากนาย เดี๋ยวกูนึกก่อน กูนึกก่อนกูจะด่าอะไรมึงดี
เออนึกมาเลยนึกมาเลยเดี๋ยวมึงจะโดน
คนอย่างกูด่าไม่เคยซ้ำอยู่แล้ว
ด่ามาเลยอย่าไม่ต้องกลัวนะไม่เห็นมันฉันช่วย
เบื่อนักอยากหนีอีพวกผักชีลอยหน้าชอบสร้างปัญหา ไม่ถึง
ว้าวว้าวว้าว มึงเข้ามาตบ แล้วใช้ ระบบ ไล่เบีย
คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
จะตบให้เงยหน้าพึง
อ๋อเหรอ
แล้วจับ มึงดึง ผมเปีย
กูไม่ได้มีเปียกูไม่เอาไป
ป่านนี้คุณนายรับแขกเรียบร้อยแล้วมั้ง
เว้ยลิง
เอา
ตีกันแล้ว
เอ้ย
ไปตามเจ้านาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อารยัน
แขกเป็นประเด็น
อารยันเจ้านายไปตามเจ้านายก่อน
เร็วเร็วเร็ว
อารยัน
เจ้านาย
อย่า อย่าเกณฑ์มาเลยตามมาเลยอย่าเดี๋ยวนี้นะ
เอามา
ไป ทหารทหารทหารจับมัน
นี่มันบ้าบ้า
เรื่องอะไรน้อง มันมันลม
ช่วยฉันด้วยนะคะผู้หญิงคนนี้เขาให้นามว่าเพนแขเขาบอกว่าเขาเป็นเมียประธาน
จับมัน จับมันให้ได้ จับไปไม่ได้จับตาย
ของ คุณพลอารยัน
จับมัน
เป็นเมียอารยัน ระวังตัว
เพคะ
ดูแลหลานข้าด้วย
เพคะระวังด้วย
โอ๊ย เจ้าพี่ระวังตัวนะเพคะ
หนีเร็วหนีไป
ไป องค์หญิงนี่ไปก่อนเพคะ
จับมันให้ได้ เดี๋ยวไปดูนะ ตาย
เสียงไม้ลู่ลมโน้มกิ่งเอ็นเอียง คลายเสียงของเธอนั้นพล้ำรำพัน ยิ่งวังเวงแวว ล กแก้ว เมียขวัญ หัวใจ ไว้ วัน ป่านนี้เป็นชะไหน ฉันนอนละเมอเพ้อวาดผวา หลับตาคิดว่าเมียอยู่ข้างกาย ครั้นเมื่อยามตื่น สะอื้นใจหายนั่งมองร้องไห้ เสียใจที่ทิ้งเธอมา เราจากกันเพราะถูกบ่วงกรรมพี่ก็แสนปวดและช้ำเพราะคำที่เป็นปัญหา เธอรู้หรือเปล่า พี่เฝ้ากล้ำกลืนน้ำตาอยู่หรือตายก็ไร้คุณค่า พี่ปรารถนาเพียงเธอ ทุกลมหายใจ พี่ใฝ่ครวญหา เมียจ้า เมื่อใด จะได้พบเจอ ฟ้าสิ้น ดินจม ขาดลม แรงเพ้อขอโทษด้วยเธอ ชาตินี้พี่คนมีกรรม ฟ้าอุมา ป่านชนี้ เจ้าจะเป็นเช่นไรบ้าง
นาย
ไปบอกเจ้านายเลย
นายครับนาย
บอกเจ้านายเลย เดี๋ยว
ไหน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 มันอยู่นี่ก็หาไม่เจอ
เกิด
มี
โอ้โห
เรื่องแล้วครับ
อะไร
ผมตามหานายมายืนคร่ำครวญอะไรอยู่ตรงนี้ มีคนมาจากแผ่นดินหงสาวดี
จากหงสา
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายหนึ่งคน เป็นผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มีเด็กเล็กๆมาด้วย เขาบอกว่าเขารู้จักกับนาย
รู้จักข้า
ผมไปหานาย บนตึก คุณนายเพนแขบอก นอนหลับยังไม่ตื่น ผมก็เลยฝากเรื่องเอาไว้ และนี่แม่คุณนายเพนแขเมียประธานน่ะลงไปในสวนไปคุยกับพวกหงสาวดีที่อุ้มลูกอุ้มหลานมาเนี่ยหน้าตาดีๆพูดเพราะสวยๆไม่รู้คุยกันยังไงตีกันชิบหายเลยอ่ะ
ฮะ
ตีกันหนักเลยครับ
ตีกัน
เรื่องนี้เป็นฟ้าว่าเมียเมียของข้า
เมียไหน
ฮะฟังมา
เอา
เอาคนไปรถ
เมียเมียไหนไม่รู้
เมียไหนวะ
เรามาหนีไป
เอามาระวังตัวนะพี่น้องหญิงลงมาจากนี้ไหมคะ
ไป มึงไปไหน ลงมา ฟ้ากูมา
เจ้านายรีบไปด่วนเลยครับเจ้านายครับ
เราจะรอดไหมเนี่ย ฉันกลัวเหลือเกินอ่ะ
ทำใจดีๆไว้น้องทำใจดีไว้
ผมฉันกลัวเลยกัน
ต้อง สลด หมดหวัง ไรทาง ไป
เวรกรรม อันใด มาพัด
จะไปไหนก็ดี
แต่น้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ
มองเห็นเรือลำน้อย ลอยข้างหน้า เรือไหมน้อง จึงชวนน้องฟ้าอุมา ลงเรือ ด้วยกันไปเถอะน้อง
เจ้าพี่
นายเนี่ยที่มาหานายเนี่ย
ผมจะรู้สึกกลัวแล้วกันไหมคะ
ไม่ต้องกลัวนะน้อง หลานอยู่กับพี่แล้ว
แม่
ดูแลตัวเองดีๆพายดีๆหน่อย
ฉันจะไม่ไหวแล้วน้ำมันแรงมากเลย โอ๊ย
วู้กลับมา
ช่วยเรียกทีสิเมียของข้าเนี่ย
อันตรายกลับมาพายุมาแล้ว
ดูแลตัวเองดีๆเฝ้ามา ฟ้าอุมาจากลา พี่เสียแล้ว
มาดีๆหน่อยสิ
แม่เก ตแก้วพิ
ตัวนะเพคะ
กูล ยี่สุนสี
ลูกแม่
ว่าผัวผิด
ไม่ต้องกลัว
เจ้าพี่
คิด
ลูกลูกเจ้าอยู่กับพี่
สลัด ตัดไมตรี มาทิ้งพี่จากไป ให้ละทม ทั้งลูกเต้า เรานี้
อย่าร้องนะลูก
มีกันอยู่ แม่ยอดชูหานหัก ให้รัก คม
กลับแล้ว
พี่ยังรัก สามชื่น อยู่กลืนกลม พี่ยังชม ยังชื่นทุกคืนวัน
เมื่อไหร่จะถึงฝั่งเนี่ยนางข้าหลวง
พายุมาแล้ว
กามขึ้นแล้วเพคะดวง
เขามา อย่าไป
ดวงใจหลุด สุดเสียง
พี่ขอร้อง
สั่น
ยิ่งออกไปไกลยิ่งอันตราย
มึงจะรีบพายไปไหน
ดังดังฟ้าผ่า
ได้โปรด องค์เหนือหัวพระสุเมธ
ให้อาสัน
กลับมาเถอะ
น้ำตาไหล ใจข้า
มีของข้าเองมีนะลูกของข้า
เมียนายเมียนาย
ไม่ได้ยินนะครับเจ้านาย
เรารำพันเจียนบ้า ให้บรรลัย
มันอันตรายนั้นอ้วน
อารยันชื่อกอง
อย่าไปกับพระกร
สองแผ่นดิน
ร้องเถอะ
ลืมความหลัง หมดสิ้น
วู้กลับมา
แล้วใช่ไห
ผมฉันขอโทษ
หมดแรงอยู่แล
ม
ฟังมาอย่าไป
้ว
ทิ้งล
นะเชื่อพีู่
กน้อย
เจ้าเห็นไหมพายุกำลังจะมาแล้ว
ไว้เป็นรอย อาลัย
กลับมา
พบกันใหม่ ชาติหน้า อาลยัน กลับมาก่อนฟ้าอุมา อย่าลาลับ น้องจงกลับ มาอยู่
ดูแลตัวเองดีๆน้อง น้ำเชี่ยวเหลือเกิน่
เป็นคู ควัน น้องกับพี่ดีร้ายตายร่วมกัน เหมือนตะวัน
อย่าร้องนะลูกนะ
คู่ฟ้า ไม่ลาไกล พี่ขาดนางเหมือนช้างที่ขาดงา เหมือนท้องฟ้าขาดดาว พลาวสวัย พี่ไม่มีคู่สวัสดคงขาดใจ ถ้าน้องไป พี่ไม่อยู่ดูหน้าคน
เกาะเรือไว้แน่นๆน้อง
เอ่ยเออ
น้ำเชี่ยวเหลือเกิน
กลับมา
เออเอ
เชี่ยวเหลือเกินแล้ว
ยเจ้า
เราจะรอดกันไหมเนี่ย
เอ ย
อันตรายพายุมา
นาย กลับมา
อย่าไป
เขาไม่ได้ยินเสียงเราหรอกเจ้านาย
เชื่อพี่เถอะ
กลับมา
พายุมันมาแล้ว
ไกลอ่ะ
ลมแรงแบบนี้จะไปไม่รอดหรอก
ฉันจะไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยเหลือเกินใจเย็นนะพี่นะ
เฮ้ยแต่แค่เปล่าวะเนี่ย
ใจดีๆนะพี่
ผมไม่ได้ยินเสียงเราเจ้านาย
เป่ามา เชื่อพี่เถอะอย่าไป
กลับมา
ทำไมลมแรงแบบนี้
กลับมากลับมาลมแรง
เลบาฟ้ากระหน่ำ
ใจดีๆนะพี่นะ
ยำกันแหลก
เกาะเรือแน่นๆนะไม่ต้องห่วงหม่อมฉัน
กำมาแทรกเวนมาซ้ำเออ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 
พายุมาแล้วทำยังไงกันดีล่ะ
พายุมาสิ
ไม่
ตามกันมา
เขาไม่ได้ยินเสียงเราครับเจ้านาย ไกลขนาดนั้น
เป็นห่วงหลานห่วงน้อง
ข้าห่วงลูกของข้า
ร้องเสียงจาก
เฮ้ยอันตรายนะเนี่ย
เอ สิ้นชะตาเรือก็แตก
เป่ามาไม่ห่วงลูกเราบ้างหรือ
แย กกันจมเอ
ไปไม่รอดหรอกก่ลับมาก่อน
ยเขามา
มันอันตราย
กลับมา
เขามาเขามา
พายุ ลมก็แรง
เป่ามา
กลับมา
เขามาเฮ้ย
พายุมาแล้วอย่าไป
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตายแล้วเรือล่มแล้วเรือ
เขามา
เฮ้ย
ล่มแล้ว เรือล่มแล้วเฮ้ยตายแล้วโอ้ เรือล่มแล้ว
มาแล้วเชียว โอ้ย
บอกแล้วไม่อย่าไป
เอามา นายครับ
อย่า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 
มันไม่มีประโยชน์ครับ เราลงไปก็ตายเปล่าช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ
ช่วยอะไรไม่ได้ ทุกคนจมหายไปหมดแล้ว
เมื่อแล เห็นเรือมีอารมณ์ ผมแทบจะล้มทั้งยืน ผมแทบล้มพับ ไปกับพื้น แข่งใจยืนโผเพ พี่หมดแรงตามเมีย เสียแล้วน้องฟ้าอุมา ว่าบอกให้ย้อน มาหา เมียมัวช้างโอเอ โอลูกหนึ่ง เมียหนึ่ง ไม่น่ามาถึงที่ตาย ชะรอยว่าน้อง จะจมหาย คงไม่ได้วาย หันเห พอเรือตลบ ศพ คงหล่น ไปอยู่ในก้น ทะเล
นายไม่มีใครรอดแล้ว ผมจมหายแบบนี้
ลูกของข้าล่ะ
ทุกคนตายหมดแล้ว
เจ้านายกระโดดไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ครับ
เกิดชาติใด พบใด จงพบ กันใหม่ กับพี่ จงมาเป็น กัลยาณี ของพี่ที่มีเสน่ห์ จงเป็นผัวหนึ่ง เมียหนึ่ง อยู่กัน จนถึง วันตาย จะไม่มีรัก สองราย อย่าห่างหาย หันเห น้องเป็นข้าวพี่จะเป็นนา จะขอเป็นฟ้าคู่รัชนี จะเป็น บุรุษ คู่สตรีเราจะไม่หนีร่อนเร่ มาเป็น นางเอกของพี่ณ ยู่ยี่ ธีรดา ส่วนพี่จะเกิด เป็นเทพบัญชา มาเป็นดาราคู่เก พี่ขอให้เรา ใจตรง พบกัน ที่โรงลิเก
ไปครับเจ้านาย
ใจ